ไป เพราะว่าเราต้องการจะโละของนะคะมันมีอยู่แค่ประมาณ ห้ากระสอบนะคะ มีอยู่แค่ห้ากระสอบ สี่พันห้าร้อย ไม่ต้องเอาไปค่ะแม่อ่ะลืมสวัสดีแม่ๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สี่พันห้าร้อย ไม่ต้องเอาไปค่ะแม่ค่ะอันนี้ขออนุญาตโละนะคะ
เหลือเพียง
ต่ำกว่าทุน ขาดทุนแน่นอนค่ะ เอาตู้เข้ามาเองก็ไม่ได้ราคานี้ค่ะ
เหลือเพียง
เออ เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีตู้เข้าค่ะ ไม่มีตู้เข้าแล้วก็ขี้เกียจรอแล้วนะคะ ขี้เกียจรอแล้วเราขายโละไปเลยเออ สี่พันห้าร้อย ไม่ต้องเอาไปจ้ะ
เหลือเพียง
เหลือแค่ สองพันเก้าร้อย บาทจ้า กระสอบรีวิวขอไข่ห้า ใครจะรับพิมพ์ขอไข่ห้ากระสอบรีวิว
นี่ดูสีสัน
งานที่เราเอามาโละเป็นกระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A ทั้งหมดนะคะ ไม่มีงานเกรด B กระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A ทั้งหมดเลย ลากมาฝั่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หันกล้องไปก็ได้ อ่ะไม่เป็นไรไม่ต้อง เดี๋ยวค่อยขยับมานี้ก็ได้ กระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A ทั้งหมดนะคะ เบอร์หนึ่งเกรด A
โอ้ขนนุ่มนิ่ม
อ่าเนี่ยใครที่แบบเอ่ออยากได้งานขนเป็ดบุขน งานเขาเรียกว่าอะไรนะ พาก้ามะ แล้วก็งานสเวตเออไม่ใช่เบสบอลอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาจะปนอยู่ในรหัสนี้เลยนะคะ เป็น winter jacket นะคะ รวมชายหญิงค่ะ เกาหลีอ่าแปดสิบโลค่ะ
ขนนุ่มนิ่ม
นี่ใครที่แบบเออขายงานหนาวงานแบบนี้อยู่นะคะ แม่จัดไปเลย สี่พันห้าร้อย ไม่ต้องเอาไป เหลือแค่ สองพันเก้าร้อย กระสอบนี้ขอไข่ห้าจ้ะ
ขอไข่ห้า นี่ สวยมาก
ใหม่มากนะกระสอบเบอร์หนึ่งเกรด
ข้างในเป็นขน
A นะคะ รายการที่เราเอามาโละเบอร์หนึ่งเกรด A ไม่มีงานเกรด B นะบอกก่อนเบอร์หนึ่งเกรด A ค่ะ ว้าว number one in
อินเดีย
Korea เฮ้ย เราให้ลูกค้าดูหน้ากระสอบยัง เอ
ยัง
อ นี่ให้ดูเลยว่าเขาเป็น number one in Korea จริงๆนะคะ เดี๋ยวขอหน้ากระสอบให้ดู เป็นโรงงานอันดับหนึ่งจริงๆค่ะ อ่ะ พี่เฟรม ว้าว number one in Korea ค่ะ นี่ลูกค้า จัดไป กระสอบใหม่ ดับเบิลยู แปดหนึ่งสอง ค่ะ รีวิว ขอไข่ห้า
แน่แฮสวยงาม
สี่พันห้าร้อย ไม่ต้องเอาไปจ้ะ สี่พันห้าร้อย ไม่ต้องเอาไป
ไม่
เบสบอล
แดงแดงแดง
เหลือแค่ สองพันเก้าร้อย บาทจ้ะ
ยูนิโคล
โอ้ยอติกระดุมเบี้ยววะ <laughs> ตัวนี้เขาเรียกอะไรแจ็คเก็ตขนเป็ดอ่า รีวิวขอไข่ ห้า กระสอบใหม่ ดับเบิลยู แปดหนึ่งสอง นะจ๊ะ เหลือ สองพันเก้าร้อย จ้า แม่ท่านใดอยากจะรับรีวิวหรือรับกระสอบใหม่แม่พิมพ์ได้เลยนะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะงานสวยใหม่สภาพดีไม่มีตำหนิค่ะ สวยสภาพดี กระสอบเกรด A ค่ะโอ้
โอ้โหเบสบอล สวย
แอล บี
โอ
เอ็ม แอล บี
้
ทำราคาได้เลย
สวยด้วย
คือคือคือของวาวอ่ะ
เจ็ดแปดร้อยพันหนึ่ง
ของวาวอ่ะเขาจะไม่แยกงานเบสบอลกางเกงยีนมีจ้าดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะทักบ้านฟ้ามานะ
อ้าวพร้อมพร้อม
นี่ตัวนี้ใหม่มากตัวนี้ใหม่มากเลยโอ้
นี่ เอ็ม แอล บี
พี่ดำรอก่อนอย่าเพิ่งรีบ
สวย
ผ้าสะอาดมากจ้ะพี่กระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A พี่
นี่ด้านหลัง TikTok
confirm ค่ะเพราะว่าโรงงานของวาวเขาเป็น number one in Korea สินค้าของเขาคือเกรด เอ เอ ค่ะพี่เกรด เอ เอค่ะไม่ใช่
สวยอ่ะสวยอ่ะ
A ธรรมดานะ A สองตัวนะคะ
หนึ่งเก้าหกเก้า
กระสอบนี้ออกกี่ตัวต้องนับจำนวนตอนจบนะคะเพราะว่ารอบที่แล้วที่เราเปิดลืมนับจำนวนค่ะ <laughs> ลืมนับจำนวนค่ะเออ
ใหม่มาก
เหลือแค่ สองพันเก้าร้อย บาทจ้ะขอไข่ห้า
ขอไข่ สวยมากเลย
ใหม่มากค่ะใหม่สะอาดสภาพดี ต่อต่อทักสีฟ้ามาได้เลยนะคะ ลิงก์จะอยู่หน้าโปรไฟล์เลยจ้ะ
เบสบอล
เบสบอลอีกแล้วเหรอ ไหน กางเกงยีนใช่ไหมคะกระสอบเท่าไหร่พี่ทักลิงก์หน้าโปรไฟล์คุยกับน้องแอดมินในช่องแชทส่วนตัวได้เลยนะคะ โอ้ยงานสวยไง รายการนี้โละต่ำกว่าทุนมากๆค่ะโละต่ำกว่าทุนเลยพี่
นี่
ตู้มันไม่มีเข้ามานะคะแล้วก็ขี้เกียจเก็บไว้ละโละดีกว่า โละไปเลยเพราะเดี๋ยวตู้ใหม่มาเราก็ไม่มีที่เก็บ
นี่
เราก็โละไปเลยดูงาน
สวยกิ๊บไม่มีตำหนิ
สวยมากๆค่ะอันนี้คือบอกเลยว่างานของวาวเขาสวยทุกรายการจริงๆ ของเขาคือเกรด เอ เอ นะคะเกรด สอง เอ ไม่ใช่ A ตัวเดียวด้วยนะเออนี่
เอเอ
จัดไปขอไข่ห้าเร็วๆเลยรีวิวสอบนี้ กระสอบใหม่ ดับเบิลยู แปดหนึ่งสอง แม่จ๋า ทักมาเลย สวยทุกตัว เออ สวยทุกตัว วิน่ารักมาก น่ารักมาก เหลือ สองพันเก้าร้อย นะคะ เหลือ สองพันเก้าร้อย
สวยงาม
สี่พันห้าร้อย ไม่ต้องเอาไปจ้ะ
โอ
มาพิมพ์พิมพ์เบสบอล้เบสบอล
โอ้
เอ็ม แอลบีอีกแล้ว
มาอีกแล้วเป็นไง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
อู้แอลบี
เอ็ม แอลบี
บอกแล้วว่ารหัสนี้ออกเบสบอลเยอะ เอาไปแยกได้เลย
อู้เอ็มแอลบี
อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยว่า กระสอบรายการนี้เขาจะมีเบสบอลปนเยอะ แล้ว วาวเนี่ยเขาจะไม่แยก
ดูสองตัวนี้เลย
อันเนี้ย เอ็ม แอล บี ทั้งสองตัวนะ เอาเอาใกล้ๆอีก พี่ฟิล์มมา
ก็สวยมาก
สองตัวนี้ทำราคาได้เลยพี่ อ่ะเผลอๆเกือบจะได้ครึ่งเกินครึ่งค่ากระสอบไหม อ๋อ
ได้นะได้นะ
เนี่ย ขนาดกระสอบเบสบอลน่ะ ห้าสิบตัว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยอ่ะ พี่คิดดูดิตกตัวเท่าไหร่
สวยมาก
ห้าสิบตัวนะ เบสบอลนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะ
เอ็ม แอล บี ด้วย
เออ แล้วพี่อันนี้
ลงขายไป
พี่ดูอันนี้ดิ อย่างสวย
ห้าร้อยกว่าบาทมั้งลูกค้าทักมา
ห้าร้อยกว่าใช่ไหมอ่ะสองตัวนี้ก็ได้แล้วนะพันหนึ่งแล้วนะ
ลูกค้าทักมา
ตัวนี้เกินนี่แหละ
เออ ตัวนี้น่าจะเกินนะ
ตัวนี้เป็นปักด้วยและหลังด้วย
ตัวนั้นน่าจะแพง
นี่นี่เผลอๆนะ ได้เกินครึ่งราคากระสอบนี้แล้วนะ
ตัวนั้นแพง
โอ้
นี่มาอีกแล้วนี่
แล้วตัวนั้นปักหลังด้วย
ตัวเมื่อกี้ปักหลังด้วย
อ้อ ใครรับพิมพ์ได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่ ดับเบิลยู แปดหนึ่งสอง จ้ารายการนี้โละทั้งหมด ห้ากระสอบจ้ะแม่
ใครไวใครได้
อืม สวยมากเลย
เนี่ยดูดิโอ้ย สวยมาก เกรด สอง เอ นะคะ เกรด สอง เอ ทำดีแน่นอน โอ้โห
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สุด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 เผลอๆนะเลือกเลือกแต่แบทบอลขายนี่ก็แจ่มแล้วอ่ะดูดิ
นี่ สวยมาก
แม่จ๋าสวยมาก สวยมาก สวยจริงๆค่ะทุกคน สวยมากๆ งานสวยงานใหม่งานสภาพดีไม่มีตำหนินะคะ งานเขาคือค่อนข้างดีแบบดีมากๆเลย ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวงานเบสบอลตอนท้ายเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูอีกรอบหนึ่ง เออ แล้วก็มีงานป้ายห้อยของเคลียร์สต็อกของห้าง Hard Off จะออกทุกรหัสเลยของวาวอะทุกรหัสเลย นี่ดูดิ
ยูนิโค
สิบหน้า Uniqlo จ้า โอ้
มีคน
จัดไปเลย อันนี้ถ้าตีเฉลี่ยเล่นๆในกระสอบสักสักสัก สักร้อยตัวถึงไหม
ใกล้เคียง
น่าจะนะ ตัวหนึ่งตกเฉลี่ยตัวหนึ่งประมาณแบบว่ายี่สิบเก้าบาทสามสิบบาทนิดๆนะอุ้ยสบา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 ยเลย จริงๆทำราคาได้ดีมากเลยนะในแต่ละตัวเราโละจริงๆนะคะ อันนี้แค่ห้ากระสอบนะ ใครซื้อทันก็ได้ไป
ใครไวใครได้เด้อ
สี่พันห้าร้อย เหลือแค่ สองพันเก้าร้อย เราจัดแค่นี้ค่ะห้ากระสอบนะคะห้ากระสอบ ใครจะรับรีวิวกระสอบนี้หรือรับกระสอบใหม่ก็พิมพ์รหัสได้เลย พิมพ์รหัสได้เลย แค่ครึ่งกระสอบก็ไม่กี่ตัวก็คืนแล้วอะ
ใหม่มากผ้าสะอาดมาก
ใหม่แน่นอนจ้ะนี่เป็นงานขนเป็ด พาก้าเขาเรียกพาก้าเออ
แจ็คเก็ตพาก้า
งานพาก้าใช่ ไม่มีตำหนินะคะ งานของเขา
ปึ๊บ
เบสบอล
มาอีกแล้วเบสบอลอีกแล้ว
ใช่ไหม
นู่นดูด้านหลังซะก่อน
แปดสิบโลค่ะพี่
โอ้
เดี๋ยวจำนวนตัวเรานับให้นะคะ ว่าได้ประมาณกี่ตัว ค่าส่งเท่าไหร่ส่งไปที่ไหนคะพี่ ที่ร้านส่งของรวดเร็วค่ะพี่วันเดียวได้รับ
<laughs> ปืดปาดปืดปาด
อ่า
ยังก็จะหลวด
เสมือนว่าเราอยู่หน้าปากซอยบ้านลูกค้า เออยะลาอำเภออะไรคะพี่
ไม่ตรง
อำเภออะไรเอ่ย
เอา
ก็ก็ได้
ครอกโคไดพี่เคของเราก็มา แบรนด์ออกช่ำ
จอร์เค
แบรนด์ออกช่ำอำเภอเมืองส่ง เอส พี ใช่ไหม
เอสพี
เอสพี สุภาพันธ์อันนี้เท่าไหร่สามร้อยไหม
ประมาณสามร้อย
ประมาณสามร้อยบาทพี่ประมาณสามร้อยบาท
สามร้อยสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาทเออเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ยกอีกรอบหนึ่งนะพี่ฟิล์มให้ลูกค้าดูตอนท้าย
นี่หลังสวย
เออ ประมาณสาม ร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาทพี่พี่ดำเดี๋ยวรอแป๊บนึงอย่ารีบเรากล้องโฟกัสก่อนนี่เหลือแค่
L L B
สองพันเก้าร้อย พี่ใครอยากรับกระสอบนี้ก็พิมพ์รหัสได้เลยส่วนใครจะรับรีวิวก็พิมพ์ ดับเบิลยู แปดหนึ่งสอง ได้เลยใครจะรับกระสอบนี้ก็ขอไข่ห้าได้เลยพี่เหลือ สองพันเก้าร้อย
เยี่ยมเยี่ยม
งานดีไม่มีตำหนิค่ะสวยสะอาดสภาพดีใครที่เคยเปิดงานของวาวจะรู้เลยว่างานของเขาคุณภาพเกรด สอง เอ
มาแล้ว
มาอีกแล้วอะไรวะอ้าวจริงๆนะ
เอาตัวนี้ไปก่อน
เบสบอลน่ะกระสอบห้าสิบตัว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อ่ะพี่คิดดูตกตัวเท่าไหร่แล้วอันนี้อยู่ในกระสอบอ่ะอาตีเฉลี่ยแบบตัวหนึ่งสักสามสิบบาทพออ่ะเนี่ยแค่เบสบอลไม่กี่ตัวอย่างเงี้ยโอ้โหคืนแล้วมะที่เหลือก็แล้วแต่จะขายเลยเออแล้วแต่จัดเลยนั่นอย่างโหดอ่ะน่ารักมากน่ารัก
สวยมาก
ผ้าดีมากด้วยนะแล้วมันไม่ใช่งานงานหนาแบบว่าเขาเรียกอะไรนะบุขนแบบเฮฟวี่อ่ะไม่ใช่อ่ะคือมันเป็น winter ที่แบบค่าส่งภาคอีสานเท่าไหร่ก็เท่ากันพี่ประมาณสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาทนะคะเท่ากัน
นี่สวยงาม
อืมงานดีงานสะอาดงานคือไม่เปื้อนพี่ไม่ต้องกลัวเลยโรงงานของวาวเกรด สอง เอ พี่เกรด สอง เอ คุณภาพของเขาคือลูกค้าประจำที่เปิดวาวจะรู้เลยนะคะอันนี้เราโละคือโละแบบต่ำกว่าทุนโละขาดทุนโละขาดทุนจริงๆค่ะเจ็บไหมเจ็บมากค่ะพี่เออเจ็บมากพี่นะคะพี่ดำรอก่อนค่ะ
มาอีกแล้ว
นี่นี่แบรนด์เนี้ยตัวนี้
เอาเอาใหม่อีกรอบ แบรนด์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 ดังของของเกาหลีขอด้านในอีกรอบหนึ่ง เนี่ยดูดิ เหลือแค่ สองพันเก้าร้อย พี่ทำราคาได้สบายสบายเลย นี่ดูงานนะคะเบสบอลนะ งานผู้ชายออกมากกว่างานผู้หญิง แล้วทรงแบบเนี้ยใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะ
ฝั่งนั้น
หืม
อ่ะพี่ฟิล์มเรียกรอบนึง
ฝั่งนั้นฝั่งนั้นไม่มีหรอ
โอ้ดูเขาอยู่ฝั่งนู้นหมดแล้ว
โอ้โหมาอีกแล้วอ่ะ
ดีก๊อฟดูดิ
โอ้ อ้าวขอไข่ห้ากระสอบนี้จ้ะ ด่วนๆเลย
อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเหรอ
เบสบอลหลายตัวว่ะ แล้วแปลกนะวาวเนี่ยเขาไม่แยกเบสบอล มันเป็นการดีกับลูกค้านะ เพราะว่าโรงงานอื่นเนี่ย stadium jacket เบสบอลแจ็คเก็ตเขาแยกหมดนะแล้วราคาแพงมากพี่ถ้าร้อยโลนี่นะราคาแบบสองหมื่น
อันนี้มันถอดได้
up อะ แต่อันนี้ก็คือ ไม่แยกจ้ะ
ดีก๊อฟดูดิ
วู้
Discovery
ไอ้นี่ถอดได้นะลูกค้าไม่ต้องห่วง
ถอดได้ใหม่มากค่ะอยากจะให้ดูว่างานของเขาใหม่แล้วคือใหม่แบบใหม่จริงๆ ใหม่มากๆใครได้ไปบอกไม่ใหม่ส่งกลับมาคืนเลย ใหม่จริงๆค่ะงานเขาใหม่ใหม่มากๆคุณภาพในการคัดแยกของวาวดีมากค่ะพี่นะคะ เหตุผลที่โละคือตู้มันยังไม่เข้ามาพี่ตู้มันไม่ยอมเข้ามาสักทีหนึ่งขออนุญาตโละไปเลยนะคะตัวนี้ก็ขายได้หลายตังค์แล้วเนี่ยเนี่ยหลายตังค์แล้วตัวเนี้ย ขายได้กันหลายแล้วโอ้โหพี่ขอลาวหน่อยได้ไหมพี่ฟิล์มพี่ดำยกหน่อย เอาแขวนเนี่ย แขวนเนี่ย เออแขวนอันเนี้ย นี่
ตามอยู่
อันนี้อันนี้คนขายเป็นนี่ทำราคาได้เลยนะ เออ
โค
โอ้โห
ลัมเบีย
เป็นไงล่ะบอกแล้วบอกแล้วลูกค้า งานดีจริงๆงานเขาดีจริงๆไม่มีตำหนิไม่มีร่องรอยคือแบบ สภาพดีมากค่ะสภาพดีมากเราขายต่ำกว่าทุนจริงๆโละจริงๆค่ะพี่
แน่นมาก
หาบ่เจอ
โละจริงๆค่ะโละต่ำกว่าทุนจริงๆ คือยอมขายขาดทุนเลยพี่ ใครซื้อได้ก็จัดไปเลยค่ะใครที่ขายงานแบบนี้อยู่แล้วงานแนวนี้สไตล์นี้อยู่แล้วพี่จัดไปเลย จัดไปได้เลยจ้ะ เนี่ยโอ้โห ใหม่จริงรอสเวตเตอร์มาปีหนึ่งแล้วใช่พี่คือแบบ เขาก็ส่ง list รายการมานะแต่ว่า ไม่ส่ง list โหลดตู้มาสักทีหนึ่งอะจนขี้เกียจรอพี่จนขี้เกียจรอก็เลยแบบอืมอันไหนที่มันยังมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็
สเวตเตอร์ไฟวาวอะ
ใช่ใช่
ทุกวันนี้ยังจำไม่ได้เลยว่างานออกแบบไหน
เออมันสวยมากลูกค้าบอกสวยมาก
มันนานมากเลย
ใช่สวยมาก งานของวาวทุกอย่างอ่ะเขาเป็นเกรด สอง เอ อ่ะใครได้เปิดก็ติดใจทั้งนั้นอ่ะคืองานเขาสวยจริงๆสวยมากๆเนี่ยพี่ไม่ใช่งานหนานะขนเขาก็จะเป็นแค่ขนตรงฮูดนะ เนี่ยขนเขาแค่ฮูดนะคะ ข้างในนี่นะคะคือจะเป็นขนแบบว่าเขาเรียกอะไรขนเตียนๆนะ ไม่ได้หนาเนี่ยพี่ดูผ้าดูการจับผ้าได้เลยนะคะไม่ได้หนาสภาพดีมากค่ะ เราโละคือเราโละขาดทุนค่ะพี่เราไม่ได้โละแล้วเรามีกำไรนะเราโละขาดทุนนะ ยอมโละของออกนะคะเนี่ยดูงานได้เลยพี่ คือสวยแบบสวยจริงๆสวยจริงๆพี่กระสอบใหม่รีบพิมพ์มาได้เลยนะคะอันนี้คือรับรองเลยว่าพี่เปิดแล้วพี่ติดใจแน่นอนติดใจแน่นอน
ชื่ออะไรพี่
กระสอบของเขานะคะ
มังงะเหรอ
พี่เปิดแล้วพี่ติดใจแน่นอน เนี่ย งานงานซิปนะคะงานซิป นี่ลูกค้า ด้านในจะเป็นขนนิ่มแต่เขาจะไม่ heavy นะเขาจะไม่ heavy เขาจะไม่หนาแบบ แบบ heavy อ่ะเนี่ยเขาจะนิ่มๆนะคะนิ่มๆบุกขนนิ่มๆใครที่ขายแบบช่วงหนาวใครที่ขายแบบว่าสไตล์แบบนี้อยู่นะพี่
ออกมาส่งมา
ปูอยากจะแนะนำให้พี่ซื้อเก็บได้นะคะเพราะตัวนี้รับรองเลยว่าไม่มีใครมาโละงาน เกรดนี้ในราคานี้แน่นอนไม่มีใครโละให้พี่แน่นอนค่ะงานเกรดนี้ราคานี้ งานสภาพแบบนี้เขาไม่ขายพี่ สองพัน กว่าบาทนะคะ เนี่ย คุณภาพดีแน่นอนค่ะพี่ดีเกินคุ้มค่ะดีเกินคุ้มนะคะ ยอมโละพี่ยอมโละต่ำกว่าทุนยอมโละขาดทุนค่ะ คุณภาพดีเกินคุ้มค่ะ คือคุณภาพสวยเกินราคาจริงๆค่ะพี่งานของเขานะ ลูกค้าพิมพ์รหัส ซี เอฟ ได้เลยสำหรับรีวิวกระสอบนี้หรือกระสอบใหม่
เอ็ม แอล บี
เบสบอลได้หลายตัวเลยลูกค้า
โอ้ยไอที่แขวนอยู่นั่นน่ะก็ได้เกินเกินแบบเกินเกินมากๆแล้วอะ เกินมากๆแล้วอะเกินจริงๆอะอันนั้นอะ
นี่สวยมากเลยตัวเนี้ย
เนี่ยตัวเนี้ยต้องต่ำๆไม่มีอ่ะถ้าเก็บเก็บพันหรือพันต้นต้น
อันนี้เหรอ
อันนั้นด้วยผู้โยมเองผู้บุญ
ดูงานดิ แยกได้สบายๆพี่งานเขา คืองานเขาดีแบบดีจริงๆดีแบบว่าเราพูดเรื่องจริงพูดแบบไม่โกหกไม่มโนไม่โม้งานของเขาดีมากๆราคานี้คือเราขายต่ำกว่าทุนแล้วเราขายขาดทุนจริงๆนะคะเราต้องการที่จะโละของออกจริงๆเพราะว่าตู้มันยังไม่เข้า รีดอย่างเดียวพอสะอาดพอขายได้เลยโอ้รีดอย่างเดียวพอพี่ไม่ต้องซักงานไม่มีเปื้อนเลยพี่ งานคือสภาพใหม่มากค่ะพี่ไม่ต้องซักแล้วพี่สภาพดีมากรีดอย่างเดียวพอแล้ว
อืม
มาอีกแล้วเหรอ
แคท
จำนวนออกกี่ตัวเดี๋ยวเรานับให้นะคะเดี๋ยวเรานับให้ เพราะว่ารอบที่แล้วอะเปิดเปิดแล้วแต่ว่าลืมนับ <laughs> ลืมนับพี่ งานของเขามันจะไม่ได้หนาแบบ มันไม่ได้หนาจนเกินไปนะพี่ สวยมากตัวดำเป็นเสื้อโค้ทเหรอคะไม่ใช่โค้ทค่ะพี่เป็นเสื้อปกติค่ะ เป็นเสื้อปกติค่ะไม่ไม่ใช่โค้ททรงยาวค่ะพี่
เลยนี่
เฮ้ยอย่างเท่
โอ้ ยรีดกระสอบละหกร้อยบาทค่ะพี่
อย่างเท่
ยกเดิน
เนี่ย คนที่ขายเป็น
นี่
คนฟูโอ้ยตัวนี้ด้วยแบรนด์เดียวกับกางเกงกางเกงจังโก้ว่า
ข้างหน้าปักด้วย
เดี๋ยวจำนวนต้องนับตอนจบนะคะพี่ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ทราบจำนวนนะคะ เดี๋ยวจะนับจำนวนให้นี่แบรนด์นี้พี่ฟิล์มมองไม่เห็น มองเอามาใกล้ๆก่อน
ปักด้วยข้างหน้าสวยเลย
แล้วเป็นงานปักด้วยนี่อันนี้อันเนี้ยแบรนด์เนี้ย กางเกงลูกค้าหาเยอะมากค่ะลูกค้าหาเยอะมากมันมันกางเกงของเขามันจะเป็นขาบานขาใหญ่พี่เนี่ยยี่ห้อเนี้ยฟูบูเนี่ยนี่แล้วเป็นงานปักด้วยนะ
ซูบู
เอองานปักด้วยนะนี่ดูดิ
ใครทำราคาได้ก็
โอ้ เนี่ยดิ ใหม่จริงจ้ะใหม่จริงๆใหม่สะอาดจริงๆใครได้ไปก็คือคุ้มค่ะพี่
สวย
รีวิวว่างจ้ะพี่พิมพ์รับมาทางตอตอนะคะเอ้ยพี่พิมพ์รับมาทางบ้านฟ้านะคะลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะพี่พิมพ์รับมาทางบ้านฟ้าได้เลย ขอไข่ห้าสำหรับกระสอบนี้นะคะพิมพ์มาทางบ้านฟ้าได้เลยค่ะพี่
หมายกิฟต์ ขนนิ่ม
อืม ลูกค้าพิมพ์มาทางบ้านฟ้าได้เลยนะคะ พิมพ์มาทางบ้านฟ้าได้เลย รีวิวหน้าโปรไฟล์ค่ะพี่
คอกโคได
คอกโคได
แบรนด์ออกดีมากเลย
เป็นกระดาน
คอกโคไดจ้า
อันนี้นับจำนวน
เออ นับนับนับ
ไม่ในลาว สินค้า
ตัวแล้วนะ
เบสบอล
อย่างน้อยระวังของฟรีนะ
สวยมาก
ใครที่ว่าไม่ใช่ของฟรีร้านนะครับไม่ได้สองคน สองคนคนที่ไม่ใช่ของฟรีร้าน
นี่ดูดิ แค่ไม่กี่ตัว
เท่มาก
แค่ไม่กี่ตัวนะจริงๆ โอ้โห
เท่มาก
กระสอบใหม่ ดับเบิลยู แปดหนึ่งสอง พี่ กระสอบใหม่ ดับเบิลยู แปดหนึ่งสอง พี่
รอรอ
สวยมากเลยตัวนี้
โอ้ นี่ไม่กี่ตัวก็ทำราคาได้อะ พี่ฟิล์มฝั่งนี้อีกนิดนึง อืม ขอไข่ห้าสำหรับรีวิวกระสอบนี้ค่ะลูกค้า
เอ็ม แอลบี
พิมพ์มาทางบ้านฟ้าได้เลย
หล่อมาก
เนี่ยตัวนี้สวยมากลูกค้า นับจำนวนเสื้อ แล้วก็ใส่กระสอบ
นี่ก็ เอ็ม แอล บ
เออ
ี นะปัก
จัดไปเลย จัดไปเลย
รอรอไปเลย สวยมาก
สวยจริงๆ Discovery นั่นดูดิ ตัวนี้คือปักตรงแขนด้วย ปักแขนด้วย
ดีเทลก็สวย
อืม นี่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 ดูนะ ใหม่มากๆค่ะ ใหม่มากๆ จำนวนเดี๋ยวนับให้นะคะ
ดิสคอฟ
ค่าบริการในการรีดกระสอบละหกร้อย
หกร้อยบาท
บาทพี่จ๋า
นี่
เออ ใครจะรับกระสอบนี้ขอไข่ห้ามาเลยจ้า ทักข้อความมานะ
ตัวนี้ก็สวย
สีฟ้านะจ๊ะ ตัวนี้ก็สวยอ่ะ สวยมากๆ สวยมากๆเลย ดูดิโคลัมเบีย
โคลัมเบี
วู้ ใหม่จริงๆ นี่
แขนใหม่
แค่ แค่แบบไม่กี่ตัวนะ แค่ไม่กี่ตัวนะเนี่ย ดูดิ ในกระสอบอ่ะ โอ้ แค่ไม่กี่ตัวเองอ่ะ
โคตรสวยเลยตัวนี้
โหดตัวเนี้ยโหดมาก
โหดมากจริงๆตัวนี้โหดมาก
นี่เราชอบชอบตัวนี้ก่อน
งานปัก
ตัวนี้สวยตัวนี้สวยมากตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
เหมือนกับเป็นโลโก้ของทีมอะไรทีมบาสทีมอะไรนะ
ใช่ใช่หนึ่งเก้าหกเก้านะเป็นงานปักด้วยนะพี่งานปักนะ งานปักในกระสอบ
สวยมากเลย
ที่สำคัญคือมัน เอ็ม แอล บี นี่แหละโอ้โห American
เก้าหกเก้า
Pro Sport Team นะคะ เอ็ม แอล บี ดูดิงานเขาคือใหม่แบบว่า คือไม่มีตรงไหนที่เป็นรอยแบบอะไรอะ ยืดเสียหรืออะไรเงี้ยพี่ดูดิดูสภาพงานเนี่ย เนี่ยดูดิ ใหม่จริงๆอะลูกค้า แค่บางส่วน แค่บางส่วนในกระสอบนี้ นะคะ โปรโมชั่นเหลือกระสอบละ สองพันเก้าร้อย บาทพี่
รู้สึกคุ้มลูกค้า
สี่พันห้าร้อย เหลือ สองพันเก้าร้อย บาทพี่ตัวนี้มันจะเป็นอ่า Adult Winter Jacket ค่ะจะเป็นแจ็คเก็ตงานหนาวรวมชายหญิงพี่ อืม กระสอบนี้ขอไข่ห้าสำหรับลูกค้าที่จะรับนะคะ สวยสวยจริงๆอันเนี้ย <coughs> รอนับจำนวนสักครู่นะคะว่ากระสอบนี้ได้ประมาณกี่ตัว รอนับจำนวนสักครู่ค่ะ
นับนับก่อน ร้อยสิบแปดตัว
หนึ่งร้อยสิบแปดตัว
ร้อยสิบแปดตัวนะลูกค้ารายการนี้
หนึ่งร้อยสิบแปดใช่ไหมพี่ดำ
ใช่ร้อยสิบแปดตัว
โอ้ก็ได้เยอะนะ หนึ่งร้อยสิบแปด ตัวละยี่สิบห้าบาท ตัวละยี่สิบห้าบาทพี่ดำ ตัวละยี่สิบห้าบาทลูกค้า
สวย
ใส่แล้วหล่อเลยเนี่ย
สุดๆอ่ะ สี่พันห้าร้อยเหลือสองพันเก้าร้อยลูกค้ากระสอบใหม่ ดับเบิลยู แปดหนึ่งสอง ค่ะใครอยากจะรับนะคะกระสอบใหม่พิมพ์มาได้เลยรีวิวกระสอบนี้ลูกค้าพิมพ์ได้เลยจ้า
โอ้ใส่แล้วหล่อเลย
รายการต่อไปนะคะรายการต่อไป รายการต่อไป โอ๊ย
ใส่แล้วหล่อ
พี่ พี่พิมพ์ขอเข้ามาหน่อย นะกูตัวมันใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะดูดิ